สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันทีวีเรื่องราวกีฬาเอเชียที่น่าสนใจนะครับวันนี้คุยกันต่อฮะกับโหมดของวอลเล่ย์บอลครับตอนนี้ใกล้วอลเล่ย์บอลโลกครับกระตุ้นกันซะหน่อยให้คึกคักคึกครื้นที่บ้านเราต้องบอกว่าการโปรโมทยังไม่ค่อยดีนะครับอย่างที่บอกไปแต่ว่าโอเคเลยนะบรรยากาศการต้อนรับสาวๆนักตบในประเทศต่างๆนะครับเม็กซิโกมาถึงก่อนของคอด้วยพวงมาลัยร้อยถักมาเป็นอย่างดีนะครับแต่งชุดไทยสวยๆงามๆไปต้อนรับแล้วก็ชื่นอกชื่นใจสโลวาเกียมาก็ต้อนรับนะครับอย่างดิบดีแล้วก็เปิดโชว์นะครับสนามที่จะแข่งขันสนามใหญ่ของเราอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับพอจัดเตรียมแล้วก็โอเคในมุมของเรานะครับสนามเล็กก็พยายามทำออกมาให้สวยที่สุดนะไม่ว่าจะเป็น 4,000 ที่นั่ง 5,000 ที่นั่งนะต่างจังหวัดอยากให้ออกมาดูดีที่สุดเพราะว่าถ้าจะไปเปรียบเทียบกับฝั่งของฟิลิปปินส์ที่จัดทีมชายนะฮะชิงแชมป์โลกเหมือนกันอันนั้นเขาทำถึงกว่าและสนามก็ลงทุนหนักหน่วงกว่านะแต่ไม่เป็นไรแล้วเอาความน่าประทับใจเข้าสู้นะครับมาที่บ้านเราต้อนรับเป็นอย่างดีนะเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงเชียร์นะครับไม่ว่าทีมไหนแข่งใครได้แต้มก็กรี๊ดกันเราเห็นกันไปแล้วใน VNL นะครับซึ่งเจ้าภาพไทยทำได้ดีมากนั่นแหละเป็นที่มาว่าทำไมวอลเลย์บอลโลกถึงให้ไทยของเราได้จัดรายการที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับเราก็ไปกันเยอะๆแล้วก็จะมีศึกอุ่นเครื่องพิเศษนะครับไทยจีนในวันที่ 19 เป็นแมตช์ที่ต้องบอกว่าน่าสนใจว่าฟอร์มของเราจะเป็นยังไงมีถ่ายทอดสดด้วยนะนัดนี้ 16 นาฬิกาวันที่ 19 ศึกกระชับมิตรไทยจีนสานสัมพันธ์50 ปีก็เตรียมความพร้อมนะครับเข้าสู่ทัวร์หลักนะตั้งแต่วันที่ 22 ไทยเจออียิปต์วันที่ 24 ไทยเจอสวีเดนนะครับวันที่ 6 ไทยเจอเนเธอร์แลนด์ก็แข่ง 20:30 น.ทั้งหมดเลยนะเขามองว่าเป็นช่วงเวลาที่สาวกวอลเลย์บอลไทยนะครับทำการทำงานอยู่เลิกงานกลับถึงบ้านพอดีพอดีนอนดูชิวๆก่อนหลับไป 2 ทุ่มครึ่งพอดีพอดีเลยฮะสนามมี 4 แห่งนะกรุงเทพโคราชเชียงใหม่ภูเก็ตของเราอยู่กรุงเทพฮะพวกเช็กเมกาตุรกีดังๆพวกนี้นะไปที่นครราชสีมานะไปดูกันได้แล้วก็ของพวกบราซิลจีนพวกนี้ไปที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ที่ภูเก็ตก็จะมีพวกเวียดนามนะครับขวัญใจอาเซียนนะเบลเยียมอิตาลีพวกนี้นะเด่นทุกสนามนั่นแหละครับข้อมูลล่าสุดของทีมชาติไทยนะครับก็จะมีอุ่นเครื่องนั่นแหละวันที่ 19 เจอจีนส่วนเพื่อนอาเซียนนะครับที่อุ่นเครื่องครับเรียกว่ามีโปรแกรมระห่ำนะฮะอุ่นเครื่องกับสเปนนะนอกจากสเปนแล้วยังมีเคนยานะเป็นทีมในกลุ่มเดียวกันกับเวียดนามครับแต่เวียดนามเลือกที่จะอุ่นกับเคนยาครับแปลกๆไหมฮะจะได้เจอกันอยู่แล้วแต่อุ่นกันครับโอ้แบบนี้ก็รู้ทางกันพอดีฮะ เคนยาก็ตอบตกลงด้วยคือเอาเป็นเอาตายให้มันรู้กันว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะจะได้วางแผนเตรียมตัวรับมือกันนะวันนี้นะครับเหงียนอุ่นกับสเปนครับน่าสนใจกับประเด็นของตู้เย็นครับว่าจะเป็นไงหลังจากก่อนหน้านี้ดังที่ฮงอวสานไปแล้วในชิงแชมป์โลกครับไม่ได้ลงเล่นครับโดนแบนจากการแข่งขันก็ยังไม่รู้ว่าผิดกฎข้อไหนนะครับแต่ FIVB ลงโทษหนักเป็นที่เรียบร้อยนอกจากตัดออกจากการแข่งขันแล้วนะฮะยังลบรายชื่อออกจากข้อมูลของวอลเลย์บอลเวิลด์ประวัติทุกสิ่งอย่างการทำคะแนนต่างๆนานานะฮะเรียกว่าแบนนะงานนี้งานหนักงานหยาบแน่นอน ซึ่งเรื่องนี้ดังนี่โอดควรเลยฮะดังที่ฮงครับโอดควรว่าอย่าลบสิ่งนั้นออกเลยนะครับมันเป็นความฝันของเธอสิ่งที่สร้างมาพังทลายลงอย่างไม่มีชิ้นดีก็ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงนะครับแต่ในกรณีดังที่ฮงเนี่ยเหยียนก็งัดเอาหลักฐานสมัยเธอเป็นวัยรุ่นนะครับว่าเธอเป็นสาวสวยน่ารักนะไม่ได้มีความเป็นชายเลยนะครับโปรดเข้าใจเวียดนามด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่บางคนเขาก็บอกว่าเอาภาพจริงปะเนี่ยทำไมมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนั้นเพราะว่าดังเองก็อายุน้อยๆอยู่เลยฮะมันเปลี่ยนไปตอนไหนอะไรเงี้ยนะถ้าเป็นคนนี้นี่ก็น่าเห็นใจนะแต่ไปตรวจยังไงไม่รู้ฮะ FIVB อีกแง่หนึ่งก็คงจะเป็นการเทสฮอร์โมนเยอะนะผิดกฎอยู่แล้วร่างกายเปลี่ยนไปชัดเจนมีกล้ามมีอะไรนะถ้าเป็นจริงนะตามคลิปเหงียนบอกเนี่ยนะซึ่งเขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานมันจริงหรือเปล่าดังที่ฮงตอนนั้นจริงหรือเปล่าแต่เรียบร้อยแล้วโดนแบนไปแล้วรายนี้ยื่นอุทธรณ์ไม่ผ่านด้วยนะฮะมันก็เลยกระทบมาถึงรุ่นพี่ตู้เย็นครับตอนนี้ในเวียดนามก็เป็นกระแสเรื่องของการที่พยายามที่จะตรวจให้เรียบร้อยนะครับก่อนมาที่ประเทศไทยฮะถ้าเกิดว่าตู้เย็นมีฮอร์โมนผิดประเภทโครโมโซมผิดประเภทจริงๆคราวนั้นแหละจะเป็นคราวบรรลัยของเหงียนครับตัดแต้มกันยับยับแน่นอนวันนี้การลงสนามจึงเป็นจุดจับจ้องครับของตู้เย็นครับว่าจะมาในรูปแบบไหนอย่างไรซึ่งช่วงแรกก็แปลกอยู่นะตู้เย็นไม่ค่อยออกกล้องเลยนะฮะเจอกับสเปนไม่ค่อยออกกล้องนะตั้งแต่การซ้อมอยู่หลบมุมตลอดเอาง่ายๆไม่ค่อยเด่นแล้วราศีก็หมองคล้ำมากคือเจอสเปนเนี่ยถล่มเอาชนะ 4-0 นะฮะปกติวอลเล่ย์บอลนี้มี 3-0 ใช่ไหมอันนี้นี่แข่งกันไปเลย 4 ให้รู้เรื่องนะเหงียนจัดเองขอวัดสัก 4 เซตปรากฏว่าโดนทั้ง 4-0 นะครับสเปนนี่อันดับ 32 ของโลกนะเหงียนอันดับ 22 ทำไมคุณภาพต่างขนาดนั้นคือตู้เย็นเนี่ยเป็นสำรองครับสตาร์ทมานี่เหมือนโค้ชกำลังลองแผนอะไรสักอย่างในวันที่ไม่มีตู้เย็นตู้เย็นไม่ได้ลงนะครับให้เพื่อนร่วมทีมลงนะในวันที่มีตู้เย็นก็แพ้สเปนไปเซตที่ 1 25-22 นะสเปนแสดงเห็นถึงความรวดเร็วพละกำลังนะฮะแล้วก็สร้างความกดดันนะส่งบอลการรับบอลแรกของเวียดนามยังเป็นปัญหาโดยเฉพาะยิ่งช่วงท้ายเซตนะก็พ่ายแพ้ไปสู่เซตที่2นะครับเวียดนามก็ยังเผชิญกับความยากลำบากการต่อบอลหลายครั้งไม่ราบรื่นนะครับสเปนก็ฉวยโอกาสโจมตีด้วยเกมรุกที่แข็งแกร่งและการบล็อกที่มีประสิทธิภาพคือตู้เย็นเนี่ยได้ลงนะไม่ใช่ไม่ได้ลงแต่ว่าเป็นการลงแบบท้ายๆอย่างเซตแรกอย่างเงี้ยท้ายๆนะและแบบได้ตีน้อยๆเองซึ่งอันนี้สอบพิรุธชัดเจน <laughs> อะไรจะมาเงียบมาแนวปล่อยวางขนาดนั้นแทนที่จะเร่งซ้อมว่าขุมกำลังหลักเป็นยังไงก่อนที่เขาจะลงตัวจริงนะฮะเวียดนามเริ่มต้นได้ดีนะอย่างเซตที่3นี่เป็นฝ่ายรุกนะค่อยๆปรับตัวได้กับสไตล์ของสเปนแต่สเปนยังจบสกอร์แข็งแกร่งฮะเวียดนามเล่นแบบไม่มีชีวิตชีวาหลังจากนั้นเซตที่4คราวนี้เวียดนามก็พยายามที่จะเอาชนะสเปนให้ได้นะเกมรุกเล่นได้ดีขึ้นคะแนนคู่คี่สูสีก่อนที่สเปนจะฉวยโอกาสเล่นงานอย่างเฉียดฉิวนะ 26-24 กลายเป็นชนะ 4-0 เซตและก็ บิเตียนหรือตู้เย็นนะครับตีทิ้งตีขว้างโอกาสน้อยด้วยนะครับเพื่อนก็แปลกๆไม่เซตให้ตีเอาปกตินี่ยกให้ตู้เย็นฉ่ำๆเลยฮะคิดไม่ออกบอกตู้เย็นฮะดูนัดไทยทำ45 แต้มคนเดียวตู้เย็นก็เป็นเหมือนแมสซี่ของเวียดนามอ่ะถ้าเปรียบกับฟุตบอลนะอันหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าต้องพยายามตีเหนือบล็อกยุโรปซึ่งมันลำบากและไม่ถนัดต่อสไตล์ของตู้เย็นที่พังงาดในเอเชียถ้าจะมองในแง่ของเกมนะสเปนเขาเสิร์ฟดีด้วยตัดเกมได้บอลแรกของเหยียนจึงเป็นเรื่องยากเลยทันทีก็ชี้ชัดนะฮะอันดับ32ของโลกเขาได้เจอกับทีมระดับท็อปของโลกมากมายแต่เวียดนามเนี่ยอยู่อันดับ21ของโลกเก็บคะแนนมาแบบชิลนะฮะจนมายิงถึงจุดนี้ได้ก็เป็นการชี้ทางสว่างตาสว่างอย่างหนึ่งว่าถ้าเจอโปแลนด์หนักกว่านี้แน่เดี๋ยวรู้เรื่องนะฮะยิ่งตู้เย็นไม่กล้าออกแรงแบบนี้กลัวมีพิรุธนี่ยิ่งหนักและดูใส่ถุงเท้าฮะนักฟุตบอลชายคนหนึ่งเลยทีเดียวเดี๋ยวน่องผงาดครับแค่นี้ก็เป็นที่จับจ้องแล้วนะอ่ะวันนี้พิรุธช่ำๆนะทั้งลองตัวเมื่อไม่มีตู้เย็นทั้งตัวเซตไม่ได้พุ่งเป้าที่ตู้เย็นอย่างเดียวแล้วก็โดนไปยับยับนะฮะสเปนนี่ชุดผสมนะบางทีใช้ดาวรุ่งบ้างใช้ผู้เล่นอายุจะ50บ้างนะนี่ยังไม่ใหญ่คนนี้นี่เหยียนแชร์กันอย่างแพร่หลายแม้ว่าจะมีอายุ46ปีแล้วแต่หลายสิ่งที่เขาทำนี่ต้องเรียนรู้เลยฮะการป้องกันก็น่าประทับใจเกือบ50ปีฮะ46ปีฮะเคี่ยนเหยียนเสยฮะแม่เจ้าตัวนั้น <laughs> ของแท้46ปีตอนนี้แฟนวอลเล่ย์บอลเหยียนหงุดหงิดมากนะฮะไหนจะเรื่องของฟอร์มไหนจะเรื่องของตู้เย็นไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันฮะประเทศชาติหลังจากนี้ซึ่งก็งงนะสเปนอันดับ30กว่าทำไมดูดีกว่าอันดับ21ของโลกถล่มไปแบบยับยับอ่ะเรียกว่าตาสว่างกันทั่วหน้านะฮะแต่บางคนก็บอกจะเอาจริงในชิงแชมป์โลกแค่ทดสอบฟอร์มเฉยๆตู้เย็นก็ยังไม่มาด้วยแต่ฝั่งสเปนนี่พูดถึงเยอะเลยฮะตู้เย็นครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนเจอกันนี่ก็มีการสืบเสาะเวียดนามมาบ้างนะฮะก็มีประเด็นฉาวนี่แหละที่พูดถึงทั่วเอเชียเขาก็บอกว่าเบอร์10ดีขนาดนั้นเหรอไม่เห็นเจ๋งอย่างที่คิดเลยนะอีกเม้นนี่บอกว่าเขาดูเหมือนผู้ชายแต่เล่นดูเหมือนไม่เก่งเลยนะคงงงทำไมเป็นประเด็นได้ฮะอีกเม้นบอกครับว่าเวียดนามอยู่อันดับ21ของโลกได้อย่างไรนะฮะน่าจะ22นะปัจจุบันนะ เรียกว่าฮาไปตามๆกันฮะ4เซตรวดนะท่านเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า